สวัสดีครับ คลิปแชร์ไอเดียสินค้าขายดีบน eBay ของ oatonline มาอีกแล้วนะฮะ มาเรื่อยๆ มาเรียบๆ มาเคียงๆนะครับ อ่ะ โอ้เดี๋ยวเพื่อนๆทักไลน์มาอื้อเลย เดี๋ยวขออัดคลิปก่อนนะครับ อ่ะ คลิปนี้จะทำโดย oatonline dot com เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน eBay Amazon นะครับผม แล้วก็เรามีเครื่องมือนะครับที่จะช่วยชี้เป้านะให้เพื่อนๆเจอก่อนว่าอะไรบ้างที่ขายได้บน eBay บวกเทคนิคของเราวันนี้เพิ่งอัปเดตคลิปเทคนิคใหม่ด้วยนะครับ ที่จะช่วยย้ำเตือนเลยว่าเราต้องเจอสินค้าขายดีและ keyword เจ๋งๆบน eBay นะครับ อ่ะ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะฮะ ใครสนใจเรียนแจ้งได้นะครับ ช่วงนี้เรามีโปรดีๆเลยนะครับผมก็อย่างเช่นโปรแรกนะครับ ขายของนิดนึงนะ วันนี้เรียน eBay Amazon นะครับ รับเครื่องมือทันทีเลยสามเดือนนะครับ แล้วก็ถ้าใครเรียนควบนะครับ ลดให้ สองพัน บาท แถม สิบ เดือน หรือถ้าไม่ลดแถม ยี่สิบ เดือน แล้วแต่คุณจะพิจารณาเลยนะครับ อ่ะ เข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับ สินค้าตัวนี้นะฮะ เป็นดอกกุหลาบแล้วก็เป็น เอ่อ เป็นผ้านะครับ ชิ้นนี้นะ ขายได้ในราคา เก้าจุดเก้าเก้า ประมาณ สามร้อย บาทนะครับ ส่งฟรี อ่า แล้วก็นี่ฮะ ขายมาแล้วถึง แปดสิบแปด โซ่ โอ้โห ขายออกเรื่อยๆเลยนะ ผมบอกได้เลยนะครับ แล้วก็ผมไปเช็คแนว keyword ของธุรกิจนี้นะครับ มีการเจริญเติบโตดีมากเลยนะครับ คน search ใน Google ก็ถือว่าดีพอสมควรเลยนะครับ อ่ะ เห็นไหมฮะ การหาของขายดีบน eBay ไม่ใช่เรื่องยาก และถ้าเกิดคุณขยันทำทุกวันนะครับ ขยันหาสินค้าวิเคราะห์ keyword นะครับ แล้วก็ลงขายวันละชิ้น ยอดขายหลักแสน กำไรหลักหมื่น ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ตั้งใจทำกันนะเพื่อนๆ อ่ะ ขอเฉลยนะฮะ อ่า อันนี้คลิปนี้เจ๋งมากเลยให้ keyword ด้วยนะครับ ไปวิเคราะห์ต่อได้เลยนะครับ โค้ด จี สาม ศูนย์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ เอส หนึ่ง ครับ จัดมาจัดไป จัดกับ oatonline นะฮะ เราขยันทำคลิป คนที่เรียนกับเราก็ต้องขยันลงของนะครับ กำไรหลายหมื่น ไม่ใช่เรื่องยาก oatonline dot com เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์นะครับ ผ่าน eBay Amazon นะครับ โปรโมชั่นเราบอกไปแล้วเบื้องต้นนะ ไม่ขายของแล้วนะฮะ ขายต้นคลิปไปแล้วนะครับ หากสนใจเรียนกับเราก็ทักมาได้เลยที่ oatonline dot com คลิกที่เพิ่มเพื่อนนะครับ เข้ามาคุยกับเราได้ทันที แล้วก็ แอด oatonline นะครับ พิมพ์เองก็ได้นะครับ แอด oatonline หรือจะสแกน คิว อาร์ ก็ได้ครับ ตัวนี้เลย เออ นะฮะ โอ้ จัดให้หมดเลยนะฮะ เบอร์โทรครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง หก ถ้าคุณยังไม่เข้าใจอยากโทรมาสอบถาม แล้วก็เราอัปเดตคลิปขึ้น YouTube ทุกวัน ยังไงก็ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ อ่ะ เรามาดูสดหน่อยว่าตอนนี้นะฮะ วันอาทิตย์นะครับ ปลายเดือนสิงหานะฮะ มีคนเข้ามาติดตามเราแล้วกี่คนนะครับ โป๊ะ เออ ไม่ใช่อันนี้ ต้องอันนี้ ใจเย็น มากันใหญ่ มากันใหญ่ เฮ้ย ตกใจ เมื่อกี้ดู หนึ่งศูนย์สามสี่เจ็ด นะฮะ แป๊บเดียวเองขึ้นมาสองคน หูยขอบคุณมากเลยนะครับ เพื่อนใหม่ๆที่ติดตามเข้ามา แล้วก็ขอบคุณเพื่อนเก่าๆที่ยังอยู่เสมอมาและเสมอไปด้วยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้แหละ จบคลิปละ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ